กราบสวัสดีคุณครูทุกท่านเลยค่ะ วันนี้เพจครูลูกชาวนา มีเกมฝึกสมอง ลับข้อสอบครูผู้ช่วย อี พี ห้า มาให้คุณครูทุกท่านได้เล่นเกมกันค่ะ ซึ่งเกมนี้เป็นข้อสอบพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีทั้งหมด สิบ ข้อ คุณครูพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำข้อสอบกันเลย ข้อหนึ่ง ข้อใดเป็นคณะกรรมการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กอไก่ กบส ขอไข่ กพฐ คอควาย กคส งองู อกคส คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อคอควายนั่นเองค่ะ กคส ข้อสอง สมชายทำหน้าที่หลักด้านการเรียนการสอน และส่งเสริมการเรียนในโรงเรียนของรัฐ สมชายตรงกับข้อใด กอไก่ ผู้บริหารสถานศึกษา ขอไข่ ผู้บริหารการศึกษา คอควาย ข้าราชการครู งองู อาจารย์ คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อคอควายนั่นเองค่ะ ข้าราชการครู ข้อสาม ใครคือผู้มีอำนาจออกคำสั่งให้ครูผู้ช่วยออกจากราชการ กอไก่ ผู้ว่าราชการจังหวัด ขอไข่ ผู้มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม คอควาย เลขาธิการกพฐ งองู ผู้อำนวยการสถานศึกษา คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อขอไข่นั่นเองค่ะ ผู้มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม ข้อสี่ ครูผู้ช่วยดำรงตำแหน่งกี่ปี ถึงจะได้รับการประเมินเป็นครู กอไก่ หนึ่งปี ขอไข่ สองปี คอควาย สามปี งองู สี่ปี คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อขอไข่นั่นเองค่ะ สองปี ข้อห้า ครูนวลจันทร์ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยในปัจจุบัน ครูนวลจันทร์จะย้ายได้เมื่อใด กอไก่ ไม่น้อยกว่าสองปี ขอไข่ สองปี คอควาย ไม่น้อยกว่าสี่ปี งองู สี่ปี คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อคอควายนั่นเองค่ะ ไม่น้อยกว่าสี่ปี ข้อหก ครูที่จะขอมีวิทยาฐานะชำนาญการ ต้องดำรงตำแหน่งครูมากี่ปี กอไก่ สี่ปี ขอไข่ ไม่น้อยกว่าสี่ปี คอควาย ห้าปี งองู ไม่น้อยกว่าห้าปี คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อขอไข่นั่นเองค่ะ ไม่น้อยกว่าสี่ปี ข้อเจ็ด ครูที่ถูกสั่งลงโทษปลดออก มีสิทธิ์อุทธรณ์หรือร้องทุกข์ภายในกี่วัน กอไก่ เจ็ดวัน ขอไข่ สิบห้าวัน คอควาย สามสิบวัน งองู เก้าสิบวัน คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อคอควายนั่นเองค่ะ สามสิบวัน ข้อแปด ครูต้องตาไม่พอใจคำสั่งลงโทษทางวินัย จากความผิดทุจริตเงินของโรงเรียน ต้องยื่นอุทธรณ์ต่อที่ใด กอไก่ สทจ ขอไข่ กสจ คอควาย กคส งองู อกคส เขตพื้นที่ คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ขอคอควายนั่นเองค่ะ กคส ข้อ เก้า ตำแหน่งตามข้อใดไม่ต้องทำข้อตกลงพัฒนางาน วงเล็บ พี เอ กอไก่ ครูผู้ช่วย ขอไข่ ครู คอควาย ครูคศหนึ่ง งองู ครูคศสอง คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลาเฉลย ข้อกอไก่นั่นเองค่ะ ครูผู้ช่วย ข้อ สิบ ระบบการประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล คือข้อใด กอไก่
Digital Performance Assessment.
ขอไข่
Digital Perspective Assessment.
คอควาย
Digital Performance Appraisal.
งองู
Digital Perspective Appraisal.
คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลาเฉลย ข้อคอควายนั่นเองค่ะ
Digital Performance Appraisal.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณครูทุกท่าน ได้คะแนนกันเท่าไหร่เอ่ย อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมานะคะ แต่ถ้าคุณครูท่านใดอยากเรียนรู้เพิ่มเติม แอดมินแนะนำคอร์สติวและหนังสือสอบครูผู้ช่วย สามารถทัก inbox ได้ที่เพจครูลูกชาวนาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ